กรรมบางอย่างนำไปสู่นรกกรรมบางอย่างนำไปสู่เปรตกรรมบางอย่างนำไปสู่เดรัจฉานกรรมบางอย่างนำไปสู่มนุษย์กรรมบางอย่างนำไปสู่เทวโลกคือมีการจำแนกแบบนี้มันจะได้เห็นชัดว่า เขาถามว่าเขาดูจากอะไรก็ดูจากเหตุนี่แหละว่าอนาคต ผลควรจะมีอะไรถ้าพูดถึงเหตุคือกรรมภพ ผลก็คือ อุปติภพเช่นมีปกติอยู่ด้วยอกุศล มีปกติอยู่ด้วยความโลภความโกรธและความหลงเป็นทุจริตทั้งที่เป็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตแล้วก่อนตายก็เป็นอกุศลด้วย ชาติต่อไปควรอยู่ที่ไหน วิบากและกรรมชรูปต่อไปก็คืออบาย ทีนี้ถามว่าถ้าชีวิตโดยปกติอยู่ด้วยกายสุจริตวจีสุจริตและมโนสุจริตก่อนตายก็อยู่ในสุจริตระลึกถึงแต่สุจริตมนุษย์กับเทวดา ทีนี้ถามว่าถ้าปกติได้ปฐมฌาน ก็ปฐมฌานภูมิสามเกิดได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าปกติอยู่ด้วยทุติยฌาน ทุติยฌานภูมิสามชั้นอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปกติอยู่ด้วยตติยฌาน วิบากก็คือตติยฌานภูมิสามอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าปกติอยู่ด้วยจตุตถฌาน ก็ว่าจตุตถฌานคือเวหัพพลาหรือว่าอสัญญสัตว์อย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าปกติอยู่ด้วยอรูปฌานเจริญอรูปฌานได้ วิบากต่อไปก็คือ อรูปฌานหรืออรูปพรหมหรืออรูปภพนั่นเอง มันก็ก็แยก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 อย่างนี้หรืออีกในหนึ่งก็เป็นการแยกตาม เรียนอภิธรรมมาเรียกว่าแยกตามเจตนายี่สิบเก้า เจตนายี่สิบเก้าคือกรรมภพวิบากต่อไปก็คือ อุปติภพเนี่ยนะก็ตามสมควรแก่เจตนาเนี่ยนะเป็นการจำแนกอย่างละเอียดว่ามีกรรมเป็นของของตนพันของเราทั้งหลายกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ใช้อยู่ในชีวิตนี้ถ้าเข้าใจในสภาพของกุศลอกุศล รู้จักวิบากของกุศลอกุศลนี่แทบจะบอกได้เลยว่าควร คนเกิดที่ไหน แต่เชื่อแน่ๆไม่พรหมโลกหมดสิทธิ์ ถ้าได้ฌานก็ดีไปถ้ายังไม่ได้ฌาน ถ้าว่าชีวิตเกิดมาทำทั้งดีทำชั่วทำทั้งบุญทั้งบาป ดีก็ทำเยอะนะบาปก็ไม่น้อยอ่ะไปไหนดี ตกลง ไปไหนดี เอ้าบุญก็ทำนะบุญก็ทำไม่น้อยนะเอ๊บาปก็ไม่เบาเหมือนกันนะคิดไปคิดมาเอ๊ก็ทำบาปเหมือนกัน เกิดที่ไหนดี ก็ต้องไปดูใบเบิกทางว่าก่อนตายนี่ใช่อะไรเป็นใบเบิกทาง นะ เอาก็แล้วแต่ก่อนตายเนี่ยเบิกด้วยอะไรคือคิดง่ายๆว่าถ้าอกุศลโดยส่วนเดียวเนี่ยมันตอบง่ายใช่ไหม โดยมากก็อบายถ้ากุศลอย่างเดียวไม่ทำบาปเลยก็ สุคติ ถ้าทำทั้งสองอย่างล่ะ อันนั้นทำทั้งสองอย่าง ก็สุดแท้แต่ว่าก่อนตายเนี่ยจะระลึกถึงอะไรถ้ากุศลจิตเกิด ก็ไปดีถ้าอกุศลเกิดก่อนตาย ก็ไปไม่ดี หมายว่ามีสรณะไหมก่อนตายถ้ามีพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นต้นก่อนตายก็ไปดีถ้าไม่มีสรณะอะไรเลย คิดถึงแต่ความหลังครั้งเก่าแก่ที่ไม่ใช่บุญ ถ้าอย่างนี้ก็ไม่ดีนะ ก็แล้วแต่ว่าจะไปยังไงก็ถามใจเอากันแล้วกัน ที่สำคัญอีกอันหนึ่งเนี่ยว่า กรรมเนี่ยนะมันเป็นตัวจำแนกแจกแจงแยกแยะสมมติถ้าตัวเองปกติอยู่ด้วยอกุศลสังเกตดูว่าอกุศลประเภทไหนมาก สมมติถ้าถ้าสมมติว่าก่อนตายอยู่ด้วยอกุศล ก็บอกว่าถ้าคติแห่งราคะโดยมากเปรต คติแห่งโทสะโดยมาก นรกคติแห่งโมหะโดยมาก เดรัจฉานมิจฉาทิฏฐิก็นับเนื่องในเดรัจฉานหรือนรกนะนะ ก็มาดูที่ที่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมว่ามันหนักธาตุตัวไหนหนักธาตุตัวไหนหนักก็ไปนั้น ถ้าเป็นโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นแบบประเภทดุร้ายแล้วเกิดเดรัจฉานก็เป็นเดรัจฉานกลุ่มที่ ดุร้ายเนี่ยนะหรือว่าแบบประเภทแบบเดินไม่ตรงหมุนรอบตัวอยู่นั่นแหละวิบากมันจะยุติธรรมหมดนะพยายามดูดูภาพของของผลที่มันเกิดขึ้นแล้วสาวไปหาเหตุมันจะมีคนที่ชอบทำเหตุประเภทแบบนั้นด้วยนะ ในที่สุดก็จะได้รับวิบาก ลักษณะนั้นคือทางไปของเขานั่นคือทางดำเนินแห่งกรรมและผลของกรรมแต่ว่าเราต้องแบบ ต้องไม่เมาอ่ะนะต้องไม่เมาต้องไม่หลงต้องไม่ลืมต้องไม่เลอะเลือนแล้วก็สังเกตพยายามว่าถ้าผลออกมาอย่างนี้มาจากเหตุอะไร ผลแบบนี้เหตุอะไรผลแบบนี้เหตุอะไรแต่ว่าถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเลยก็เอาตามพระพุทธเจ้าก็ง่ายดี คือ อบายทุกขติวินิบาตนรกไม่ได้เกิดจากกุศล สุคติคือการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาไม่ได้เกิดจาก อกุศล อกุศลเป็นเหตุให้ไปสู่อบายทุกขติวินิบาตนรกถ้ากุศลเป็นเหตุให้ สุคติ มนุษย์หรือเทวดาถ้าพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องเดรัจฉานทั้งหลายให้ถามได้เลยว่ามาจากอกุศลในอดีตถ้าพูดเกี่ยวกับมนุษย์ทั้งหลายถ้าเราไม่เผลอมาจาก กุศลจะต้องพูดในในสองส่วนในหลักการก็อย่างว่าปัจจุบันเหตุอนาคตผลต่อไปควรเป็นอะไรถ้าปัจจุบันผลแบบนี้อดีตเหตุ คืออะไรโดยปกติเป็นคนที่คิดอดีตเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันเหตุและ อนาคตผลซึ่งมันเชื่อมอย่างนี้ขณะใดมั่งไม่มีปัจจุบันเหตุอนาคตผล ที่จริงอ่ะทุกขณะที่ชีวิตดำเนินเป็นไปเนี่ยอดีตเหตุปัจจุบันผลปัจจุบันเหตุและ อนาคตผลอดีตเหตุเป็นปัจจัยให้เป็นมนุษย์แบบนี้แล้วปัจจุบันเหตุของวันนี้อนาคตผลควรจะเป็นอะไร คือชีวิตในข้างหน้าเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าพยากรณ์ได้แน่นอนแต่โดยปกติทั่วๆไปแล้วกรรมมันทำมากมายเหลือเกินเนี่ยนะ จนแทบจะพยากรณ์ยากเลยว่าชวนจะไปไหน นะก็สุดแท้แต่ว่าถ้าปฏิสนธิก็แล้วแต่กรรมก่อนตาย นะว่าก่อนจะตายเนี่ยนึกถึงอะไรเนี่ยนะ ถ้าระลึกถึงกุศลกรรมกุศลกรรมก็นำเกิดระลึกถึงอกุศลกรรม ถ้านึกถึงอกุศลอกุศลก็นำเกิดพัน ถ้านึกถึงเครื่องมือทั้งหลายนึกถึงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เกิดที่ไหนดีกันเนี่ย ลองดูถ้าว่าเครื่องมืออันนั้นเนี่ยสีเสียงกลิ่นรสเมื่อเราคิดถึงเนี่ยนะ ในฐานะเครื่องมือแห่งกุศลหรือ อกุศลถ้าเครื่องมือแห่งกุศลก็ไปดีถ้าเครื่องมือแห่งอกุศล ก็ไปไม่ดี ก็ต้องฝึกจริงๆอ่ะนะถ้าไม่ฝึกมันก็อย่างว่านะ มันมีอะไรที่มันง่ายบ้างในโลกนี้อย่างที่กล่าวไปว่า แม้กระทั่งว่าประกอบอาชีพในโลกนี้แต่ละวันแต่ละวันก็ไม่ใช่ว่าง่ายแต่ถ้าเราคิดว่าการไปในในชาติหน้าเนี่ยนะไปแบบไม่ได้กลับมาอีก เราจะต้องเตรียมตัวขนาดไหน อ้าวสมมติถ้าใครใครจะไปไหนสักแห่งหนึ่งอ่ะนะไปแค่สามวันเจ็ดวันก็ยังเตรียมตัวกัน ไอ้ที่ไปไม่กลับไม่ค่อยเตรียมตัว ไปแล้วไม่กลับอีกเลยนะนะถึงกลับมาเชื่อเหอะเขาก็ไม่คุยกับเราหรอก ถึงเราระลึกชาติได้เขาก็คุยนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว นะเขาไม่คุยกับเรามากหรอกเชื่อเหอะ ฉะนั้นถ้าเราไปแบบไปไม่กลับเนี่ยเราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างขนาดไปแค่สองวันสามวันเรายังเตรียมตัวเรารู้เลยว่าควรจะใช้อะไรต่อไปบ้างชีวิตในอนาคตต่อไปเราเตรียมตัวยังไง เอออีกในหนึ่งเขาบอกว่า เมื่อไฟไหม้บ้านไฟไหม้ลุกท่วมเลยนะ เจ้าของใครหยิบอะไรออกได้อันนั้นแหละเป็นของเขาถ้าหยิบออกไปไม่ได้ไฟไหม้หมด ฉันใดโลกทุกคนเนี่ยถูกไฟคือชราและมรณะเผา ของที่มีเราอยู่เนี่ยนะควรบริโภคและควรให้ทานเป็นต้นของใดที่เราบริโภคไปหรือให้ทานไปอันนั้นเป็นของเราส่วนของที่เหลือก็ เป็นของประจำโลกว่างั้นแต่เป็นของที่พระเพลิงเผาเกลี้ยงเหมือนกันชาติชรามรณะเผาหมด